หน่อยบุษกร บังเอิญเจอไอซ์ควงสามีที่ญี่ปุ่น สามีหล่อและน่ารักมาก ยกครอบครัวไปอยู่บ้านที่ญี่ปุ่นกันช่วงนี้สำหรับหน่อยบุษกร พร้อมพระเอกเคนธีรเดชสามี และน้องคุณน้องจุน ลูกชาย พร้อมหน้าพร้อมตาสุดแฮปปี้ กับทั้งอากาศเย็นสบาย และบรรยากาศที่ญี่ปุ่น ทุ่งหญ้าป่าเขาดีงามมาก โดยหน่อยบุษกรลงภาพน่ารักของครอบครัว ทั้งคุณสามีและลูกชาย บันทึกภาพมุมสวยๆอยู่กับธรรมชาติรัวๆในโซเชียล มีทั้งเพื่อนๆ คนบันเทิงและแฟนๆ แห่คอมเมนต์ ว่าอยากไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นบ้างเลยทีเดียว แต่ล่าสุดอะไรจะบังเอิญขนาดนี้ เมื่อหน่อยบุษกร ขณะถ่ายภาพเซลฟี่อยู่กับลูกชายอยู่นั้น เห็นมีหน้าตาหญิงสาวเข้าเฟรมมา ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นว่าที่คุณแม่คนสวย ไอซ์อภิษฎา อุ้มท้องมาเที่ยวกับสามี โดยหน่อยโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นด้วยว่า ความบังเอิญมีอยู่จริง กำลังเซลฟี่พี่ก็โดนเรียก ไม่คิดว่าจะเจอ เพิ่งเห็นในรูปแรกมีคนเดินผ่าน คนท้องน่ารักมาก ยินดีด้วยนะ ปอลอ คุณสามีก็หล่อน่ารักมากเลย